สวัสดีครับผมครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับจากโรงเรียนเทพอุดมวิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ผมมานำเสนอเรื่องการใช้ปพ.5 ออนไลน์นะครับที่โรงเรียนผมใช้มานานแล้วนะครับบน Google Sheet นะครับซึ่งก็ใช้ได้ดีนะครับก็ใช้ได้ดีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าผมมีตัวอัปเดตอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับใน เทอมที่2นะครับซึ่งตรงนี้ผมเขียนผิดนิดนึงนะครับผมจะเพิ่มแผนภูมิ อัตโนมัติขึ้นมาในแผนงานนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะนำไปใช้แล้วแหละนะครับก็ท่านที่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะบอกว่านำไปใช้ยังไงนะครับเรามาดูตัวเจ้าปพที่อยู่บน Google Sheet เลยนะครับผมบอกนิดนึงว่าจริงโรงเรียนผมนะ มีวิธีการใช้ดังนี้นะครับก็คือจริงๆ ตัวผมไม่ใช่วิชาการนะครับก็เป็นคนที่ทำให้เขานะครับแล้วก็ โรงเรียนทางทีมวิชาการเองก็นำไปใช้นะครับ โดยทางวิชาการนะครับก็จะ ทำสำเนาไฟล์นะครับแล้วก็แยกโฟลเดอร์ของคณะครูทุกท่านนะครับ แล้วก็สำเนาจำนวนปพให้แต่ละท่านนะครับออกไปนะครับเช่นคุณครู ท่านนี้นะครับก็จะมีปพตาม คำสั่งสอนกี่เล่มนะครับก็จะแยกออกไปนะครับส่วนเจ้าของนะก็จะเป็นฝ่ายวิชาการนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันการ ไปทำให้สูตรอะไรเสียหายนะครับอันนี้เป็นข้อการใช้งานเบื้องต้นนะครับส่วนเจ้าปพหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีหน้าปกนะครับซึ่ง นะครับแล้วก็จะมี ส่วนของคำอธิบายนะครับ โครงสร้างรายวิชานะครับการเช็คชื่อเข้ามาเรียนนะครับ แล้วก็ส่วนของรวมคะแนนนะครับแล้วก็หน่วยต่างๆซึ่งออกแบบไว้ จำนวน10หน่วยด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีตัวคุณลักษณะนะครับอ่านคิดวิเคราะห์แล้วก็แบบนิเทศซึ่ง จะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นแผนงานที่ผู้ใช้สามารถเห็นได้ และก็ในส่วนของ เทอมที่2ที่ผมปรับปรุงมานะครับก็คือตัวที่เป็น แผนภูมิอัตโนมัติซึ่งจะมีประกอบด้วยแผนภูมิกราฟ ร้อยละของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับก็จะมีการบวกระดับดีขึ้นไปคือตั้งแต่เกรด3จนถึง 3.54 นะครับว่ามีร้อยละเท่าไหร่นะครับซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ ค่าเป้าประสงค์ของโรงเรียนนะครับรวมถึงคุณลักษณะซึ่งตรงนี้กราฟมันยังไม่ขึ้นมานะครับเพราะว่า ก็ลบข้อมูลออกไปหมดนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงต้นเทอมนะครับ แล้วก็เรื่องของคิดวิเคราะห์อ่านเขียนเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังไม่มีกราฟแต่ว่ามันจะ ขึ้นอัตโนมัตินะครับเมื่อมีการกรอกเข้าไปนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการประเมินนะครับ ตัวกราฟนะครับก็จะมี ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ ที่มาเล่าให้ฟังก็คือว่ามีเพิ่มเติมส่วนนี้นะครับส่วนหลายท่านที่นำไปใช้นะครับตามที่ผมบอกแล้วนะครับว่า ตัวที่เป็น การจัดการนะครับ การนำไปใช้จริงๆนะครับที่บอกนะครับ ก็คือฝ่ายวิชาการก็ต้อง ทำโฟลเดอร์ของครูไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำสำเนานะครับ อาจจะมีทีมงานช่วยกันสำหรับโรงเรียนใหญ่ๆเนาะนะครับ แล้วก็จะมีการเข้าไปตรวจผ่านออนไลน์เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะประหยัดกระดาษนะครับ แล้วก็ถ้ามีแก้ไขนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะให้สิทธิ์บางท่านนะครับ ที่เข้าไปแก้ไข เพราะว่าสูตรต่างๆนั้นมันจะถูกนะครับ มันจะล็อกเขียนไว้หมดเลย วิธีการล็อกของ ล็อกแผนงานนะครับ ก็คือตัวอย่างผมเองเป็นคนเขียนเองนะครับ แต่ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้นะครับ ก็ต้องให้ทางฝ่ายวิชาการ ซึ่งเขาจะมีสิทธิ์ในการ ป้องกันเดี๋ยวหยุดตรงนี้นะครับ ป้องกันแผนงานนะครับ ก็จะมีการ ตรงนี้ท่านก็ต้องเรียนรู้เองนิดนึงนะครับ ก็จะมีการยกเว้นบางเซลล์นะครับ ที่ครูแก้ไขได้ เช่นตัว รายวิชาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รหัสวิชา ซึ่งส่วนใหญ่ปพ.ที่ผมแจกทาง Google Sheet เนี้ย จะอำนวยความสะดวกให้ครูได้ป้อนไม่กี่อันนะครับ ไม่กี่อันเพื่อให้ครูได้ง่ายที่สุดครับ ซึ่งก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆว่า ไม่กี่คลิกนะคุณครูก็สามารถที่จะทำงานได้ ไม่ต้องเขียนซ้ำๆอีกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ประหยัดเวลาแล้วก็ให้คุณครูได้มีเวลาว่างในการพัฒนางานอื่นด้วยนะครับ เช่นในหน้าของแผนภูมิเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ไม่มีการเขียนอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณครูไม่ต้องมาปัดแปะใส่ข้อมูลอะไรนะครับ มันจะรออัตโนมัติเมื่อสิ้น ภาคเรียนนะครับ ส่วนคำอธิบายรายวิชาก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับ มีปรับปรุงก็เข้ามาตัวนี้ก็เขียนไว้หมดแล้วครับ สูตรนะครับก็ซึ่งตัวคุณครูเองก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่มองเห็นสูตรอยู่นะครับว่า เขียนมายังไงนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ หลงลืมบ้างว่าจะสามารถที่จะดึงมาได้อัตโนมัตินะครับ เช่นจำนวนชั่วโมงอะไรเงี้ย จริงๆก็สามารถดึงคำนวณมาจากจำนวนของหน่วยการเรียนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เป็นเวอร์ชั่นต่อไป โครงสร้างรายวิชานะครับ ก็จะมีการบวกนะครับตามหลักของ ฝ่ายวิชาการเขาแจ้งมาก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี การมาเรียนนะครับ ขาดลามาสายมีการคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกของครูไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขว่า มันเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ คะแนนรวมนะครับ ก็ ดึงมาจากแต่ละหน่วยนะครับจำนวน 10 หน่วย ในกรณีที่เด็ก อย่างนายกาฟิลเด็กชายนิติพัฒน์นะครับ สมมติว่าเขา ย้ายนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าย้ายไปนะครับ ตรงนี้มัน จะว่างเลยนะครับ ก็คือ พอพิมพ์คำว่าย้ายปั๊บนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงผลการเรียนจะหายไปทันทีเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ก็คือ จำนวนนักเรียนที่หน้าปกตอนนี้มี 29 นะครับ 29 คน นะครับ 29 คน แล้วก็คะแนนรวมไปที่คะแนนรวมสมมติว่านิติพัฒน์ย้ายหรือออก อะไรก็ได้ครับพิมพ์อะไรก็ได้ในตรงนี้นะครับมันก็จะ ไปลดจำนวนตรงนี้เป็น28อัตโนมัติแล้วสัดส่วน ร้อยละก็เปลี่ยนแปลงไปตัว ทั้งระบบก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วนติดศูนย์ติดรอนะครับติดศูนย์ไม่มีปัญหานะครับติดรอให้ส่วนใหญ่เราจะรู้ว่า ติดรอหรือไม่ติดรอนี่จะอยู่ที่ปลายภาคนะครับ เราก็เติมคำว่ารอเรือเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นรอเรือนะครับหรือหมดสิทธิสอบส่วนใหญ่ มันก็จะอยู่ในเทอมปลายภาคตรงนี้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีคะแนนรวมขึ้นอัตโนมัตินะครับ ในคะแนนสมมติว่าหน่วยที่1นะครับเราเก็บเพิ่ม50นะครับ เนี่ยนะครับเพิ่ม50คะแนนหน่วยที่1เมื่อกี้จริงๆตัวคะแนนจริงก็คือ5คะแนนใช่ไหมครับ เรามาดูตัวนี้ มันคะแนนมันเยอะไป <laughs> โอเคนะครับเอาใหม่นะครับเก็บเพิ่ม5คะแนนนะครับ คะแนนรวม เด็กคนนี้ก็จะรวมได้1อะไรเงี้ยนะครับ คือเกรดมันจะขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะครับซึ่งตอนนี้อาจจะดู ไม่เห็นได้ชัดนะครับคือ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับท่านครูได้ใช้ตัวปพ.นี้ เป็นมาตรฐานเหมือนพนักงานเซเว่นเข้ามาต้องทักทายนะครับพอเปิดเข้ามาเราก็ให้เด็กดูตลอดว่า มีการขึ้นลงคะแนนอย่างนี้นะแล้วก็ วันนี้มีงานอะไรบ้างนะครับแล้วคะแนนก็จะเป็นยังไงถ้าเราทำได้ เต็มคะแนนจะเป็นยังไงถ้าเราทำได้ประมาณนี้คะแนนก็จะเป็นยังไงอันนี้ มันจะช่วยเด็ก ที่จะตามคะแนนได้พอสมควรนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับในส่วนของคุณลักษณะหรือการคิดวิเคราะห์อะไรนี้ก็ เด็กที่ออกมันจะไล่มาหมดเลยนะครับมันจะมีเขียนผมเขียนไว้หมดเลยให้ตามมาเลยนะครับ ส่วนแบบนิเทศ สุดท้ายแล้ววิชาการของผมเขาก็จะให้ปริ้นทั้งหมดเนี่ยออกมาในช่วงตอนที่มันสำเร็จแล้วนะครับก็คือจบเทอม ดังนั้นตัวที่ แบบนิเทศเขาจะให้ปริ้นมาไปใบสุดท้ายก่อนนะครับแล้วมาส่งตั้งแต่แรก แต่ถ้าแนวคิดของผมผมจะใช้วิธีการให้คอมเมนต์ในนี้เลยนะครับว่ามีปรับปรุงหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ตรงนี้เลยก็คือเราสามารถแทรก ตัวที่เป็น ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มทำเครื่องหมายอย่างเงี้ยนะครับ ปรับปรุงหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปนะครับเวอร์ชันต่อไปสำหรับท่านที่เอาไปใช้ก็สามารถปรับปรุงได้ก่อนเลยอ่ะทีนี้วิธีการเอาไปใช้นะครับก็คือครู ช่วยกรอกแบบฟอร์มที่อีเมลตัวนี้นะครับกรอก สมมุติว่าผมกรอกอีเมลเงี้ยนะครับแล้วเลขที่หนังสือ ก็ฝากนิดนึงว่าถ้าท่านอยากได้จริงๆก็ไปเอาเลขที่หนังสือส่วน ทับอาจจะไม่ถูกหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ฝากลงให้ผมหน่อยชื่อโรงเรียน นะครับแล้วก็ วันที่นะครับ ก็เลือกไปนะครับ อันนี้ผมสมมุติเฉยๆท่านจะพิมพ์มาแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ได้รู้จักกันบ้างนะครับ ก็ แล้วก็ตรวจสอบอีเมลให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า อีเมลมันจะอัตโนมัตินะครับ สมมติผมส่งจริงๆดูนะครับ เดี๋ยว เอาอีเมลนี้ก็แล้วกันนะครับ นรินทร์โฟโต้ แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ โฟโต้ แล้วผมก็คลิกส่งนะครับ ท่านก็รอไม่นานนะครับ คลิกส่งปั๊บ แล้วท่านก็ไปเช็คอีเมลของตัวเองนะครับ ก็รอดูว่านี่มาแล้วครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีลิงก์ตรงนี้ ท่านก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นดูอย่างเดียวก่อนนะครับ แล้วคุณครูก็สามารถทำสำเนาตรงนี้ นะครับทำสำเนาเพื่อวางไปที่ไดรฟ์ของคุณครูเองนะครับ เลือกไปที่วางไดรฟ์ของคุณครูเอง แล้วก็คลิกตกลง ตัวนี้ก็เป็นฉบับของครู ส่วนตัวนี้เป็นฉบับของผมนะครับ คุณครูทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว พอคุณครูสำเนาไปแล้วนะครับ ก็ จะมีการล็อก เราเช็คดูว่าจริงๆใครเป็นเจ้าของตอนนี้ตัวเราเองเป็นเจ้าของนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ไปปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ลองดูว่าปลดล็อกได้ไหม ก็คือ ตัวป้องกันแผ่น ไม่นะตั้งค่าสิทธิ์นะครับ แล้วเราก็ ลบออกเลยครับ ลบออกนำออก นะครับ ตัวนี้มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ แล้วเราไปล็อกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ล็อกชีตนะครับ ล็อกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีใครบ้างที่แก้ไขได้นะครับ ท่านก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็วิธีการล็อกนะครับ ข้อมูล ในบางตัวที่คุณครู จะยกเว้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยกเว้น ก็เพิ่มไปตรงไหนที่ต้องการยกเว้น เช่นพศอย่างเงี้ยคุณครูก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็คือ ตรงนี้คุณครูเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นอันนี้คือการใช้คร่าวๆที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับคุณครูที่ ต้องการใช้ปพ.ซึ่งอำนวยความสะดวกให้ครูเราเนาะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปผมดีนะครับ ก็ สามารถติดตามผลงานของครูนรินทร์ได้นะครับ ตามYouTube นี่แหละครับ ส่วนใหญ่ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ ในการอธิบายงานหรือว่าตัวที่จะช่วยเหลือเพื่อนครูเรานะครับ หรือกดสั่นกระดิ่งไว้ กดติดตามไว้ก็ เป็นการดีเหมือนกันนะครับ จะได้รู้จักกันต่อไปนะครับ มีข้อคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลย รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใน description นะครับ อยู่ในตัวด้านล่างเลยนะครับ ลองอ่านดูนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ